นี่ครับโอ้โหบรรยากาศในรถครับ
เบอร์เขาจะถ่ายอะไรนะ
เดินทางไปสกลนครฮะรถหรูมากครับ นี่นะฮะ เนี่ยข้างหลังเต็มเลยครับ เนี่ยมีทั้งมีทั้งเก้าอยุธยามีใครบ้างฮะดูเอานะครับ
อ้าวดูดูกล้อง ไออยู่ข้างหลังก็ชะเง้อขึ้นมา
นี่ครับ เอ่อมีใครบ้างเนี่ย ดาราช่องแปดสี เอาไม่เล่นครับ ช่องเจ็ดสีฮะ เล่นเองก็ได้วะ
เออ ต้องให้ไอ้คิมแหละ
อันนี้หลับครับหลับ อ้าวเผลอแป๊บเดียวผมร่วงเลย
ไม่เจอกันนานครับ อะไร
เออ ใช่เลยอันนี้อะไรวะเนี่ยใครวะ ใครวะเนี่ย
อย่ายุ่งกำลังเล่นเกมอยู่
เออนนนนไปไงฮะ รถหรูรถหรูฮะรถหรู พบพ่อกันที่สกลนครเด้อ ป๋าก็บอกอย่างนั้นนะ
อ่าสวยมากเลยอะ โอ้ยถ้าเปิดกลางคืนนี่มึงไงแหลมนะ
แหลมเลยนะ
เอา ยังก็ไปกลางคืน
นี่นะครับ เจอกันที่สกลนครปลายทางนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับ กับทีมงานตลก ป๋าเทพซุปเปอร์หม่ำเก้าอยุธยาปีเตอร์เจมส์ชนย้วยแล้วก็ด็อกแด๊กเชิญยิ้มและ ทีมงานนักร้องนะครับมากมายนะครับเจอกันแน่นอนนะครับผม